ทำไมเพชรถึงมีราคาแพง
เพชรมีได้แค่เท่านี้ คุณจะเจอเพชรในแอฟริกา คุณจะเจอเพชรในไซบีเรีย สิ่งที่เดอะเบียทำก็อ้างถึงอีกแล้วว่าว่าเราเป็น
ค่ะ อะฮะ
partner คนนี้
ค่ะ
ดังนั้นเราเชื่อในวิธีคิดของเขา
อืม
เดอะเบียบอกว่าเอาอย่างนี้ไหม เพชรที่คุณขายทั้งหมดเนี่ย เรารับประกันว่ามาจากเหมืองของเราที่เราดูแลมันอย่างดี นักกีฬาโอลิมปิกอันเนี้ยมาจากหมู่บ้านนี้แล้วเราเป็นคนส่ง เราพูดเลยว่าประเทศนี้บอตสวานาเนี่ย
จริงๆ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของแรงงานผู้หญิงเกิดขึ้นได้ก็เพราะว่าโรงงานเจียเพชรอันนี้เกิดขึ้น ให้น้ำที่ดีให้ทุกสิ่งอย่างสัมปทานโรงเรียนคือแล้วมันก็ถูกพิสูจน์ขึ้นมาจริงๆ
ค่ะ Oh my god
นะครับ คุณสบายใจได้ว่าเพชรที่คุณมาเนี่ยมันช่วยให้ใครบางคนมีการศึกษาที่ดี เขามีโรงเรียนเขามีการศึกษา เขามีอนาคตแม่เขามีงานทำตัวเขามีโอกาสจะเป็นนักกีฬาโอลิมปิก ออร่าไม่ใช่คนใหญ่คนโต แต่ว่าเราเป็นกำลังหนึ่งในเมืองไทยที่บอกผู้บริโภคว่าอย่างน้อยคุณรู้ว่าเพชรที่คุณใส่อยู่ มีที่มาที่ถูกต้องไม่ได้ไปเอาเปรียบประชากรส่วนไหนของโลกนี้ อันนี้คือความแตกต่างของเพชรของออโรรา